สวัสดีครับทุกคนพี่เล็กพาทุกคนมาดูน้องผึ้งกับดอกไม้นะครับ นี่เลยสวยมากเลยนะฮะ นี่แต่ที่จะพามาชมเนี่ยก็คือน้องผึ้งฮะเห็นน้องผึ้งไหม น้องผึ้งเนี่ยเยอะเลยครับผมโอ้โหจิตวิญญาณ creator พอเห็นแบบนี้ต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยคือพี่เล็กเนี่ยจะเป็นคนที่พกกล้องอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือเป็น creator เนี่ยมันจะต้องพร้อมไงเวลามีเหตุการณ์อะไรใดๆเนี่ยเฉพาะหน้าเนี่ยเราจะต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย <laughs> ด้วยความรวดเร็ว <laughs> แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับผมก็คือ ดอกไม้กับน้องผึ้งชัดเจนไหมฮะพี่เล็กไม่แน่ใจนะเพราะว่าแสงมันจ้ามากเลยนะที่อยู่ด้านหลังพี่เล็กเนี่ยทำให้มองเลนกล้องไม่เห็น นะแต่ว่าคิดว่ากล้องเนี่ยน่าจะโฟกัสอยู่นะครับเห็นไหมฮะเห็นน้องผึ้งไหมเยอะมากเลยนะครับเป็นร้อยร้อยตัวเลยนะครับกำลังดูดเกสรดอกไม้อยู่สวยงามมาก นี่เลย อยู่ริมถนนครับ <laughs> ได้ยินเสียงรถไหมฮะอยู่ริมถนน location นี้ก็คือเป็นสถานที่ เป็นลานจอดรถนะฮะของโรงเรียนนานาชาตินี่เป็นลานจอดรถของโรงเรียนนานาชาติเมื่อก่อนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ ไม้เก่าอ่ะตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้เก่าเขาจะแกะสลักอะไรเงี้ยตอนที่พี่เล็กมาอยู่เมืองนนท์ใหม่ๆตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ไม้เก่าแล้วก็นู่นก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ของพี่สุนู่นนะฮะอพาร์ตเมนต์พี่สุจะอยู่ตรงนู้น นะครับนู่นบ้านพี่สุจะอยู่ตรงนู้นเห็นหลังคาบ้านพี่สุเลย <laughs> แล้วก็เขาจะปลูกดอกไม้ต้นไม้อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ บอนกระดาษหรือเปล่าพี่เล็กไม่แน่ใจนะใครทราบช่วยบอกหน่อยพี่เล็กไม่ค่อยถนัดเรื่องต้นไม้ สักเท่าไหร่นี่สวยมากเลยฮะ สีนี้ก็สวย นี่เลยโอ้โห จิตวิญญาณ creator ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ร้านนี้เขาจะเป็นร้านขายผลไม้ฮะเป็นผลไม้พรีเมียมร้านนี้เป็นผลไม้พรีเมียม นี่ร้านนี้ผลไม้พรีเมียมก็จะอยู่บริเวณผลไม้แล้วก็โรงเรียนนานาชาติจะอยู่ตรงนู้นนะครับโรงเรียนนานาชาติทางเข้านี่ก็เป็นรถโรงเรียนนะตรงนี้จะเป็นลานจอดของเขาลานจอดของโรงเรียนเขานะก็ <laughs> นี่มีต้นมะขามก็มี <laughs> ต้นมะขามอันนี้ต้นอะไรเอ่ยผักหวานต้นผักหวาน นี่ต้นผักหวานนี่ต้นมะขามนี่แต่ว่าดอกไม้สวยมากๆเลยก็อดไม่ได้ฮะที่จะมาถ่ายนะอดไม่ได้ที่จะมาถ่ายอันนี้น่าจะเป็นต้นพริกนะต้นพริก ต้นพริก นี่ต้นพริกนะครับ สวยสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ โอเคครับพี่เล็กก็พามาดูแบบนี้แหละ เจออะไรก็ถ่ายครับจิตวิญญาณ creator <laughs> โอ้โหน้องผึ้งกำลังมีความสุขกันเลยทีเดียวนะครับ สดชื่นมากๆเลยนะครับพอได้เห็นธรรมชาติแบบนี้ก็สดชื่นดีนะฮะขนาดอยู่ในเมืองเนี่ยเราก็ปล่อยวางจากธรรมชาติไม่ได้ครับผม <laughs> ตอนนี้ก็คือทำไมพี่เล็กถึงมาแถวนี้เพราะว่าพี่เล็กเนี่ยเอารถไปเข้าศูนย์ MG นะครับและเสร็จแล้วพี่เล็กก็ไม่มีเงินสดในกระเป๋าเลยครับไม่มีเงินสดในกระเป๋าเลยก็คือลืมไปฮะลืมไปว่าพอเอารถไปเข้าศูนย์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับบ้านหรือนั่งรถโดยสารกลับบ้านเพราะว่ามันห่างจากบ้านเนี่ยประมาณกิโลเมตรครึ่งนะฮะประมาณกิโลครึ่งก็เลยต้องเดินเอาครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เดินเอานี่ซอยบ้านพิสุนะมาถึงซอยบ้านพิสุแล้ว นะต้องเดินเอา <laughs>